สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับน้องบีมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะ วันนี้บีมพามาชมรถสวยๆ อีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้จะเป็น Panda V4 แล้วนะคะ แล้วก็คันนี้จะไม่ใช่ตัวรุ่น Active นะคะพี่ๆจะเป็นตัวรุ่นของตัว 1.9 Elegant นะคะสำหรับตัว 1.9 Elegant ตรงนี้ ราคาสีขาวมุกจะอยู่ที่ 1,391,000 นะคะ ค่าสีเหมือนเดิมค่ะ 12,000 บาทคันนี้แต่งออปชันอะไรบ้าง แล้วก็เหมาะกับการเป็น Panda V4 ยังไงไปชมกันค่ะ ไปค่ะสำหรับ Panda คันนี้ก็อย่างที่บีมเกริ่นไปว่าจะไม่ใช่ตัว Active และคันนี้จะเป็น Elegant นะคะ ตรงนี้ของ Elegant เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์มาครบแล้วเนาะ 8 จุดรอบคัน รวม step sensor เพิ่มอีก 2 จุดนะคะ ตรงนี้สำหรับตัวสเกิร์ต Freeform เป็นเซตหน้าใหญ่แบบนี้เลยของตัว V3 นะคะ ของตัว V3 เนี่ย layer ตรงช่วงนี้ค่ะ เขาจะมีไฟ LED ด้วยนะคะพี่ ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้บีมถ่ายในส่วนของตัวแสงแดดที่มันจ้านิดนึงก็คงจะไม่เห็นกัน มีตัด layer สำหรับตัวสีดำเงาทั้งชิ้นงานนะคะ bumper ด้านหน้าค่ะ ตรงนี้ที่บีมบอกเลยว่าบีมชอบเพราะว่ามันดูคล้ายๆแบบเหมือน feel รังผึ้งนิดนึงแล้วก็มีตัดในส่วนของขีบแดงด้านล่างของไฟตัดหมอกนะคะ รวมทั้งเหมือนที่บีมบอกหลายคลิปเลย ตรงนี้สำหรับตัวเซต V3 เขาจะเป็นชิ้นใหญ่ทั้งกระจังหน้าด้านบนเลยนะคะ ให้ดูจากตรงด้านนี้ได้เลย ตรงด้านนี้เขาจะเหลือช่องตรงนี้ไว้แค่นิดเดียวสำหรับตัวกระจังหน้าทั้งชิ้นงานนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ไม่ได้ชอบตัวแบบไซส์หน้าใหญ่เนี่ยบีมก็อาจจะแนะนำเป็น V2 เนาะที่อาจจะไซส์เล็กลงมานิดนึงนะคะ แต่ถ้าส่วนตัวของบีมก็มองว่าสำหรับเซตหน้าใหญ่ตรง Freeform อันเนี้ยก็ดูสวยลงตัวจริงๆ ลูกค้าชอบกันหลายท่านนะคะเว้าเซ็นเซอร์ให้ชัดเจนแบบนี้เลย ไม่ต้องกังวลในส่วนของเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ เพราะรูเซ็นเซอร์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวถัดมาทางด้านตัวคิ้วล้อบ้างนะคะสำหรับตัวคิ้วล้อเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นไซส์เล็กเลยของตัวเซต Freeform เขานะคะ เซตนี้จะไม่ใช่เซตเต็มนะพี่นะ ลูกค้าเนี่ยซื้อแยกชิ้น ไซส์ของตัวคิ้วล้อเนี่ยอยู่ประมาณ 1 นิ้วเท่านั้นนะ เป็นสีดำเงาแล้วก็เขาจะไม่ได้ตัดกินมาถึงตัวสเกิร์ตตรงนี้นะคะ จะตัดมาแค่ครึ่งนึงแล้วก็เหลือเว้าตรงนี้ไว้สักเล็กน้อย บ่งบอกสำหรับตัว Freeform เนี่ยจริงๆเขาทำออกแบบเป็นดำเงาได้แบบสวยเลย รวมทั้งของตัวคิ้วล้อตรงนี้ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นไซส์ที่เพิ่มมาอีกนิดหน่อยประมาณ 1.5 ได้อะบีมเดาคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะคะ มาพร้อมตัวล้อแม็ก RTM คันนี้นะคะ Lenso RTM เนี่ยลูกค้าเลือกใส่ครอบเบรกตัวสีแดง ได้เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเพิ่มมากขึ้น รัดด้วยยาง Nitto 420 SD กันอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมยาง Nitto เนี่ยจะเป็นหน้ายางลายไฟเนาะลูกค้าค่อนข้างที่จะชอบกันมาก หน้ายางจะอยู่ที่ 265/60 R20 นะคะ ดูสวยแล้วก็เต็มซุ้มแบบนี้เลย ลูกค้า request มาเลยว่าขอไซส์ 20 นะน้องบีม บีมก็เลยจัดให้เลยนะ เพราะว่าตัวรุ่น Elegant จริงๆเนี่ยเขาเป็นขอบ 18 ก็แอบเชียร์ให้ลูกค้าใช้ตัวขอบ 18 แหละ แต่ว่าก็อาจจะใช้ยางเดิมอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ลูกค้าบอกเอามาเลยบีมจัดเต็มมาก็จัดให้ได้เหมือนเดิมนะคะ โอเค ของแต่งถัดไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวครอบบันไดของแบรนด์คาโต้ แปลกใจไหมเห็นสเกิร์ตเป็นตัว Freeform แต่ว่าตัวครอบบันไดเนี่ยดันเป็นคาโต้นะคะ ก็ตรงนี้อย่างที่บีมแจ้งไปเลย ลูกค้าเลือกติดตั้งแยกชิ้นงานนะคะ หนูเคยบอกแบบหลายคลิปมากว่า สำหรับตัวครอบบันไดคาโต้บีมชอบ เพราะว่าสำหรับตัวครอบบันไดนะ เขาจะมีตัด layer ตรงด้านนี้ เขาจะมีตัด layer ตรงด้านนี้ ที่เป็นในส่วนของตัวไฟเพิ่มเข้ามานะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟทับทิมหลอกเฉยๆนะพี่นะ จะไม่ได้ติดไฟ LED จริงนะคะ เป็นแค่ตัวครอบ แล้วก็ลักษณะดีไซน์ของเขาไม่ได้ทำยื่นออกมาเยอะ เว้นในส่วนของตัวช่องเท้าอ่ะลึกเข้าไปนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลว่าถ้าติดแบรนด์นี้ไปแล้ว เวลาที่เราเดินขึ้นบันไดเนี่ยจะลำบากหรือเปล่า ตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าสะดวกจริงๆค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับครอบบันไดคาโต้หนูก็แอบเชียร์นะ เพราะหนูก็มองว่ามันสวยจริงๆ ถัดมา insert สำหรับตัวเบ้ามือกันบ้าง คันนี้แต่งโทนดำเงา เบ้ามือก็จะต้องเป็นดำเงาเหมือนเดิมเลยจ้ะ ตรงนี้เซ็ตจัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ พี่เต็มระบบนะคะ ทั้งมือจับแล้วก็ตัวเบ้ามือ รวมทั้งฝาถังน้ำมันด้วย ก็เลือกเป็นดำเงาเลย เพราะว่าเซ็ตคันนี้แต่งคุมโทนเป็นดำเงาทั้งชิ้นงาน แล้วก็ตัดเป็นในส่วนของตัวดำแดงด้วย แล้วก็ตัดเป็นในส่วนของตัวเฉดดำแดงด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาที่ด้านท้ายกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้ขอเริ่มตั้งแต่ชิ้นบนเลยนะคะสำหรับตัวสปอยเลอร์สปอยเลอร์ตรงนี้ก็เป็นสปอยเลอร์ของแบรนด์ Freeform เช่นเดิมนะคะ ของแบรนด์ Freeform เนี่ยตอนนี้ได้รับความนิยมกับลูกค้ามากๆนะ เพราะว่าดีไซน์เขาไม่ได้ยื่นออกมาเยอะ แล้วก็เว้าในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ของไฟถอยด้านหลังเหมือนเดิม แต่จะไม่เหมือนมาสโตะนะคะ มาสโตะเนี่ยเขาจะลึกเข้าไปเลย แต่ว่า Freeform เนี่ยเขาจะมีช่อง layer ที่ตัดเป็น2 step เข้ามานะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตรงนี้นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โอเค มาที่คาดเอวท้ายกันบ้างค่ะสำหรับคาดเอวท้ายตรงนี้จะเป็นของแบรนด์ Freeform เช่นเดิมค่ะ แต่เป็นคาดเอวมีไฟอีกแล้วนะคะสำหรับ step การแต่งคันนี้ก็ต้องบอกว่าหล่อลงตัวจริงๆ มาพร้อมคาดเอวมีไฟ แล้วก็โลโก้ที่เป็นตัวอักษรเนี่ยว่า MU-X Sport นะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถมากขึ้น แล้วก็ยังคงเป็นความสปอร์ตเหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยตรงนี้นะจ๊ะลูกค้าก็ชอบติดตั้งกันเยอะนะ ยิ่งตัดกับรถสีขาวเนี่ยยิ่งดูหล่อเลยค่ะพี่ ชิ้นถัดไปสำหรับตัวคิ้วขอบทะเบียน มีลูกค้าคอมเมนต์ถามบีมาเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นออปชั่น accessory เพิ่มเติมค่ะพี่สำหรับคิ้วขอบทะเบียน ดีไซน์เป็นสีดำเงาเช่นเดิมค่ะ ชิ้นงานไม่ได้ใหญ่มากนะพี่นะ เท่ากับชิ้นเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะ บีมมองว่าพอติดเข้าไปมันก็ดูสวยลงตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะไม่ชอบเพราะกลัวว่ามันจะแบบดูดำเยอะไปก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ แผ่นอะคริลิกที่ตัดขอบเป็นสีแดงแบบนี้เป็นที่ไหนไม่ได้ยกเว้นคาโต้เท่านั้นนะคะ ตรงนี้สำหรับคาโต้เนี่ยเขาจะไม่ใช่พลาสติก ABS นะพี่นะ จะเป็นแผ่นอะคริลิกทางชิ้นงาน แล้วก็มีโลโก้ของแบรนด์เขา แต่ว่าของอันเนี้ยบีมบอกก่อนว่ามันจะไม่ได้คุมมาถึงด้าน body ด้านนอกตรงนี้ มันจะคุมแค่แถบด้านในนะคะ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ลูกค้าก็ชอบกันนะคะ เพราะว่ามีตัด layer สีแดงเนาะ บางท่านก็บอกว่าเบื่อที่มันเป็นสีดำอย่างเงี้ยค่ะพี่อยากจะให้ดูมีอะไรมากขึ้น ก็สามารถสั่งซื้อของคาโต้ตรงนี้เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าซื้อเป็นเซตด้วย มีทั้งตัว scuff plate คาโต้ด้วย เดี๋ยวบีมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะ โอเค แล้วก็เรามาที่ตัวของสเกิร์ตด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายของ Freeform เนี่ยลูกค้าก็จะเลือกเป็นของตัว MX กันเนาะพี่เนาะ จะมีตัดโลโก้ในส่วนของตัว Redefine ด้านหลังนะคะ เป็น layer สีดำเลย แล้วก็ตรงชิ้นงานเนี้ยเขาจะมีตัวอักษรที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ หนูรู้สึกชอบนะ เพราะว่าถ้ามันทำเป็นสีแดงเนี่ย หนูมองว่ามันจะดูแบบเยอะเกิน แต่พอเป็นสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันดู soft ลง แล้วก็โดดเด่นมากขึ้น มาพร้อมสำหรับตัวสเกิร์ตตรงนี้นะคะ ไม่ได้คุมไปทางไฟถอยนะพี่นะ พี่ลองสังเกตเส้นดำๆตรงนี้ การตัดชิ้นงานของสเกิร์ตเขาจะอยู่แค่ประมาณครึ่งหนึ่งของไฟถอยด้านหลังของตัวรถเรา ตรงนี้ก็บอกว่าถ้ามันใหญ่ไปหมดเลย มันก็จะดูไม่สวยเนาะ ก็หน้าใหญ่แล้วหลังเล็กบ้างแบบนี้ก็ดูลงตัวอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสเกิร์ต Freeform ตรงนี้นะคะ สวยลงตัวจริงๆ เป็นทางเลือกความสปอร์ตให้กับพี่ๆค่ะ ทีนี้เดี๋ยวบีมพาไปดูภายในดีกว่าว่าคันนี้มีติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้าง ไปชมกันค่ะ ค่ะเรามาดูภายในกันนะคะสำหรับตรงนี้ก็เป็นตัวรุ่น Elegant เนอะทุกอย่างก็ยังคงเป็นความพรีเมียมเหมือนเดิมเลย แต่ที่อยากให้ดูพี่ตรงนี้เลยสำหรับตัว scuff plate นะคะ scuff plate ตรงนี้นะคะ จะเป็นของคาโต้ที่บีมเกริ่นไป จะเป็นทั้ง 4 ชิ้นเลยนะ ปกติตัวเนี้ยบีมมีแถมของตัว scuff plate อยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ดีไซน์แบบนี้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าอยากจะติดตั้งแบบนี้เพิ่ม บีมมองว่ามันสวยจริงๆนะพี่นะแล้วก็ตัวตัด layer เขาเนี่ยเขาจะตัดเป็นสีแดงเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านประตู 2 กัน ตรงนี้ค่ะมีทางด้านของประตูหลังด้วย เดี๋ยวบีมพามาดู ประตูหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นชิ้นงานเล็กแบบนี้นะคะ จะไม่ได้ชิ้นใหญ่ แล้วก็ถามว่าสำหรับส่วนตัวบีมมันสวยงามแหละ แต่ถามความทนทานเนี่ยหนูไม่แน่ใจนะว่ามันจะทนทานได้มากน้อยแค่ไหนกับตัวพลาสติก ABS ที่หนูแถมให้นะคะ แต่ตรงนี้ต้องบอกว่าพอใส่ไปแล้วเวลาเปิดประตูเนี่ยมันมีความสปอร์ตเข้ากับตัวรถจริงๆค่ะ ถัดมาสำหรับตัวของพรม 6D กันนะคะพรม 6D ตรงนี้เป็นสเต็ปเดิมเลยค่ะก็คันนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะด้ายทองราคาของพรม 6D ก็อยู่ที่ 2,800 เท่าเดิมเหมือนกันเลยนะจ๊ะดูแลให้เสร็จสรรพเลยมีทั้งหมด 10 ชิ้นรอบคันนะคะซื้อตัวพรม 6D ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนจ้า ค่ะแล้วก็ออปชันสุดท้ายนะคะสำหรับรถคันนี้ที่ไม่พูดไม่ได้ค่ะกับตรงนี้เลย wrap หลังคาดำนะคะ wrap หลังคาตรงนี้ลูกค้าเลือก wrap ไปถึงตัวหูกระจกนะคะราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 10,500 บาทเท่าเดิมนะคะบริการจด2สีให้เหมือนเดิมเลยคันนี้นะคะก็เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับครอบครัวพี่ออยแล้วนะคะเป็น FC อยู่จังหวัดชลบุรีนี่เองนะคะเตรียมไปวิ่งหล่อๆโซนชลบุรีเลยถ้าพี่ๆท่านไหนเจอคันนี้นะก็ฝากทักทายด้วยลูกค้าของบีมเองนะคะลูกค้าแบบน่ารักมากๆอดใจรอกันสำหรับตัวสีขาวมุกเนี่ยค่อนข้างที่จะนานเนาะพี่เนาะแต่ก็ยังไว้วางใจให้บีมดูแลนะคะก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะเดี๋ยวเราเตรียมไปพร้อมส่งมอบที่ชลบุรีกันเนาะสำหรับตรงนี้นะคะ Panda V4 คันนี้ไม่ได้แต่งออปชันที่เยอะมากนะบีมมองว่าคันนี้แต่งหล่อแต่งสวยจริงๆถ้าพี่ๆท่านไหนชอบนะก็สามารถทักหาบีมได้เลยอยากจะแต่งสเต็ปของ Panda V4 คันนี้ของครอบครัวพี่ออยได้เหมือนกันเลยนะคะสามารถโทรหาบีมนะที่เบอร์ 099-5656293 ค่ะเบอร์นี้บีมขึ้นไลน์เลยนะคะส่วนอีกเบอร์หนึ่งเบอร์น้องแนนนะคะทีมงานของบีมเองนะคะจะเป็นเบอร์ 0618947666 นะคะเบอร์นี้น้องแนนก็ขึ้นไลน์ด้วยเหมือนกันนะคะสามารถทักหาน้องแนนได้เหมือนกันเลยกรณีที่ติดต่อบีมไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบีมไม่รับสายอาจจะติดภารกิจอยู่ก็สามารถโทรหาน้องแนนได้ด้วยเช่นกันนะคะรวมทั้งเพจ Facebook ของบีมนะคะตรงนี้บีมจะชื่อว่าบีมอีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์นะคะทักมาหากันแล้วก็สอบถามโปรโมชั่นด้วยได้เลยนะคะยังไงวันนี้บีมขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะคะเดี๋ยวเตรียมพร้อมเช็คอุปกรณ์แล้วก็จัดส่งให้กับลูกค้ากันแล้วค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ